สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปอัปเดตความเคลื่อนไหวบนแผนที่ก็มีเหตุการณ์หลักๆเกิดขึ้นอยู่ 4 จุดครับ โดยเรามาเริ่มต้นกันที่จุดแรกครับอยู่ในภูมิภาค Donetsk ซึ่งอยู่ใกล้กับภูมิภาคลูฮันตรงนี้ครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหมู่บ้านที่มีชื่อว่าสปิลเน่ตรงจุดนี้นะครับหมู่บ้านสปิลเน่โดยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 2 ตุลาคมครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาเท้าความกันก่อนครับว่าตรงหมู่บ้านสปิลเน่การสู้รบมันเป็นยังไงโดยก่อนหน้านี้นะครับกองกำลังของทางรัสเซียได้มีการลุกคืบมาทางตะวันออกของหมู่บ้านสปิลเน่ในช่วงนั้นครับกองกำลังของทางรัสเซียนั้นเข้ามาควบคุมพื้นที่ที่อยู่ทางตะวันออกของหมู่บ้านสปิลเน่ทำให้มีการรบเกิดขึ้นบริเวณซีกส่วนทางตะวันออกของหมู่บ้านสปิลเน่ในช่วงนั้นก็คือบริเวณนี้ครับหลังจากนั้นการรบเนี่ยก็เงียบไปสักระยะหนึ่งเลยและมีการอัปเดตออกมาครับถึงการตีโต้กลับของทางยูเครนที่เกิดขึ้นหลังจากที่กองกำลังของทางยูเครนนะครับได้มีการรุกคืบทวงคืนพื้นที่ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของหมู่บ้านสปิลเน่ก็ได้มีการรุกเดินหน้าเข้ามาในช่วงวันที่ 1 ตุลาคมครับเข้ามายึดพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้กองกำลังของทางรัสเซียนะครับได้มีการถอยร่นออกมาส่งผลให้ช่วงนั้นนะครับพื้นที่ควบคุมของทางรัสเซียเนี่ยก็ถูกผลักดันให้ถอยออกมาจนเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมครับก็มีการอัปเดตออกมาล่าสุดตรงหมู่บ้านสปิลเน่ทางรัสเซียเนี่ยได้มีการตรึงกำลังและเข้ามายึดพื้นที่ตรงสีเหลืองๆตรงนี้ครับเพื่อปักหลักปะทะกับแนวหน้าของทางยูเครนบริเวณฝั่งทางตะวันออกของหมู่บ้านสปิลเน่เหตุการณ์ที่2ครับก็เกิดขึ้นในภูมิภาค Donetsk บริเวณทางตอนใต้ของแอดดิฟกา นี่คือเมืองแอดดิฟกานะครับจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้เลยครับมีการรายงานออกมานะครับในช่วงวันที่ 2 ตุลาคมครับว่ากองกำลังของทางยูเครนเนี่ยหลังจากที่มีการลุกคืบนะครับจากหมู่บ้านเนเวลสกี้เข้ามาตรงจุดนี้ครับแล้วก็มีการรุกคืบมายังพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้เราจะเห็นว่ามีหลายแนวรบครับที่ทางยูเครนเริ่มมีความเคลื่อนไหวในการยึดพื้นที่แต่การรบบริเวณนี้นะครับยังเป็นการยึดพื้นที่ที่ยังไม่ใช่เมืองหรือว่าหมู่บ้านเป็นการรุกคืบของทางยูเครนเท่านั้นเหตุการณ์ที่ 3 ครับเกิดขึ้นใกล้กับเส้นแบ่งนะครับระหว่างภูมิภาค Donetsk แล้วก็ภูมิภาค Zaporizhia ก็เป็นสถานการณ์อัปเดตเพิ่มเติมครับ โดยก่อนหน้านี้ครับแอดมินเคยรายงานไปแล้วนะครับว่าทางรัสเซียได้มีการรุกคืบตีโต้กลับจากหมู่บ้านพิยุชเน่ในช่วงนั้นครับกองกำลังของทางรัสเซียได้มีการลุกคืบขึ้นเหนือครับเพื่อผลักดันแนวหน้าของทางยูเครนบริเวณนี้ที่มีการรุกมาจากลิฟโนบิลรวมถึงโนโวดาลิฟกากองกำลังของทางรัสเซียนะครับหลังจากตีโต้กลับได้ก็มีการยึดพื้นที่บริเวณนี้ครับนอกจากนี้เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาครับมีการรายงานว่ากองกำลังของทางรัสเซียได้มีการยึดพื้นที่เพิ่มเติมที่เป็นพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ครับแสดงเห็นว่าการรบบริเวณทางตอนเหนือของหมู่บ้านพิยุชเน่นั้นยังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องระหว่างกองกำลังของทางยูเครนแล้วก็กองกำลังของทางรัสเซียจึงไม่แปลกนะครับที่พื้นที่ใกล้เคียงจะไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวอาทิเช่นหมู่บ้านสตาโรเมออสกี้หลังจากที่ทางยูเครนนะครับยึดหมู่บ้านสตาโรเมออสกี้ได้แนวรบฝั่งทางตะวันตกก็ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวมากนักครับ เหตุการณ์สุดท้ายครับเกิดขึ้นในภูมิภาค Zaporizhia ใกล้กับหมู่บ้านโรโบติเน่แล้วก็เวอร์โบฟ โดยเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาครับมีการอัปเดตข่าวสารออกมาล่าสุดก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้กับหมู่บ้านที่มีชื่อว่าเวอร์โบฟครับโดยก่อนหน้านี้กองกำลังของทางยูเครนทำการรุกมาทางตะวันตกของหมู่บ้านเวอร์โบฟมีการทะลวงผ่านแนวฟันมังกรเข้ามาแล้วก็มีการปะทะกันและทางยูเครนเนี่ยยึดพื้นที่ได้เรื่อยๆรวมไปถึงมีการรายงานนะครับว่ากองกำลังของทางยูเครนพยายามเข้าตีพื้นที่ทางตะวันตกของหมู่บ้านเวอร์โบฟอย่างต่อเนื่องแต่การรุกของทางยูเครนก็ยังไม่เกิดผลครับมีการรายงานว่าแนวหน้าของทางยูเครนที่เข้าโจมตีทางตะวันตกของหมู่บ้านเวอร์โบฟนั้นต้องถอนกำลังออกเนื่องจากแนวป้องกันที่หนาแน่นของทางฝั่งรัสเซียและล่าสุดครับเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมามีการอัปเดตข้อมูลล่าสุดออกมานะครับว่ากองกำลังของทางรัสเซียได้มีการลุกคืบตีโต้กลับบริเวณทางตะวันตกของหมู่บ้านเวอร์โบฟรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของหมู่บ้านเวอร์โบฟก็คือพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ครับแสดงเห็นว่าพื้นที่บริเวณหมู่บ้านเวอร์โบฟแนวป้องกันของทางรัสเซียก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อสกัดกั้นการรุกของทางยูเครนรวมถึงหาจังหวะในการตีโต้กลับด้วยกองกำลังของทางยูเครนนะครับต้องทำงานอย่างหนักเนื่องจากฝั่งรุกเป็นฝั่งที่ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับทางรัสเซียเนี่ยใช้ความได้เปรียบที่ตัวเองเป็นฝั่งตั้งรับในปัจจุบันมีการวางแนวสนามเพลาะมีการใช้ทหารราบปืนใหญ่การสนับสนุนจากโดรนเข้าโจมตีแนวหน้าของทางยูเครนทำให้การรุกของทางยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในช่วงเวลาล่าสุดนี้การรุกเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ คิดว่าคงไม่ง่ายนะครับสำหรับการเข้าตีหมู่บ้านเวอร์โบฟของทางยูเครนในปัจจุบัน หากเราดูจากมุมกว้างขึ้นมาอีกนิดนึงครับจะเห็นว่าหมู่บ้านเวอร์โบฟนั้นมีพื้นที่ให้ทางยูเครนเข้าโจมตีในปัจจุบันนั้นมีเพียงแค่ทางตะวันตกครับซึ่งการรุกจากทางตะวันตกของทางยูเครนอย่างเดียวทางรัสเซียเนี่ยก็แค่เน้นการป้องกันทางตะวันตกเพื่อตั้งรับการรุกของทางยูเครนมันก็เป็นเรื่องง่ายครับสำหรับฝั่งป้องกันที่ตั้งรับศัตรูบุกมาทางเดียวเว้นแต่เพียงว่าการรุกของทางยูเครนนะครับจะเกิดขึ้นทางเหนือเพิ่มเติมขึ้นมาและเข้าตีเวอร์โบฟจากทางเหนือด้วยอย่างน้อยๆครับต้องมีแนวรบสัก2พื้นที่ทั้งทางตะวันตกแล้วก็ทางเหนือจึงจะเพิ่มโอกาสนะครับให้ทางยูเครนสามารถยึดหมู่บ้านเวอร์โบฟได้เราจะเห็นจากหลายสมรภูมินะครับหากท่านไหนติดตามคลิปช่องเราเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละหมู่บ้านที่ทางยูเครนยึดมาได้ครับทางยูเครนไม่ค่อยเข้าตีจากทางเดียวครับส่วนใหญ่จะมีการเปิดแนวรบเข้าโจมตีอย่างน้อยๆก็2ทิศทางทำให้การรุกมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นและฝั่งตั้งรับก็ต้องทำงานหนักขึ้น สถานการณ์การรบในปัจจุบันนะครับบางพื้นที่ทางยูเครนก็ลุกคืบได้ บางพื้นที่ก็ถูกทางรัสเซียตีโต้กลับ สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับยังไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้ามากนักหากมีการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะทำลงในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ